ใช่ครับกูจบมาช่มงที่แล้วเบ๊มีอะไรอ่ะได้ทองของพ่อชี้ย่เป็นไรเลเบ๊ตัดเลยตัดเลตดเลยะาอมเนี่ยโหยี้วเน็กยสัตว์เนี่ยโคตรเก่งเลยโ้มึงแม่งชคดายมึงอ่ะไม่ได้กูไม่รู้หรอไม่รู้หรอ มึงเหรอโว้ยยาวเลยมาแก่เวนาเพรผมไมใได่ไวทุกอย่ะมงไม่พ้นขี้โกหกโกหกเลยโกหกนิสัไม่ดีนะมึงอะใส่เลยโอ้ไม่จำทำไมโอ้นิสัยดีผู้ต้องขับข้อ่บอึงล้วไปบ้า